สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้พบกันแต่เช้าครับ มาทำภารกิจแต่เช้าหน่อย นะฮะ ก็อยากจะพูดคุยถึงเรื่องกำลัง มีเรื่องวิวาทะกันอยู่ตอนนี้ ก็คือกรณีที่ ท่านประธานวันนอร์ครับบอกให้ฝ่ายค้าน ถอดชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกจากการยื่นญัตติในครั้งนี้ แต่ก็มีหลายคนมาพูด ว่ามันไม่สำคัญ นะฮะมันต้องใส่ได้คนนอกเนี่ย ไปห้ามทำไมนะฮะ เอาเรามาพูดประเด็นนี้หน่อยหนึ่งนะครับว่า ข้างนอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็น รายการทอล์กต่างๆเนี่ยก็ใส่กันได้เต็มที่แหละ แต่บริบทที่การที่จะลากคนหนึ่งเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร โดยที่เขาไม่ได้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรด้วย นั่นเป็นการเอาเปรียบหรือเปล่า ว่ากรณีที่เขาทำเนี่ยเป็นเพราะอะไร เขาต้องมีการชี้แจงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอภิปราย แต่ละครั้งแต่ละคราครับ มันก็จะมีฝ่ายถามและก็ฝ่ายตอบเช่นเดียวกับการอภิปรายรัฐมนตรีต่างๆนะครับ ถ้าเขาถามรัฐมนตรีก็ตอบครับแต่กรณีที่เอาลากเอาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยครับเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร พูดง่ายๆก็พวกมึง ด่าเขาได้ฝ่ายเดียว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้เลยครับ อย่างนี้เหรอครับ อย่างนี้ลูกผู้ชาย อย่างนี้เหรอครับ คนจริงใจคนที่แน่ คือจะไม่ให้เขาตอบเขาโต้เลย เวลาเขาตอบโต้มา ก็บอกว่าเขาเนี่ย ปิดปาก ไม่ยอมไม่พูด แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเองเนี่ยครับ ถ้าอยู่ข้างนอกก็พูดได้เต็มที่อยู่แล้วครับ พวกมึงวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ ลากเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรผมถามว่ามีประโยชน์อะไรอ่ะ ฮะ พวกมึงจะถอดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกจากประเทศไทยเหรอ ถอดเขาบอกว่า คุณเนี่ย ไม่ควรที่จะอยู่ประเทศไทยแล้ว ต้องไล่หนีอย่างนั้นนะครับ มันจะเกินไปไหมล่ะฮะ เอาสมมติว่าผมด่าคุณในบ้านเนี่ย ผมไป พูด อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับลากใครสักคนนะครับเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่คุณนะฮะ ไปพูดในสภาผู้แทนราษฎร จริงอยู่ครับผมก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกคนก็มีส่วนเกี่ยวข้อง พูดถึงบริบทคนในประเทศครับ มันก็เป็นหมดนั่นแหละ ถ้าคนอยู่ในแวดวงการเมืองแล้วครับ แต่จะให้ความยุติธรรมกับเขาแค่ไหนเท่านั้นเองครับ จริงๆครับ จะให้ความยุติธรรมกับคนภายนอกอย่างไรครับ ถ้าพวกมึงลากเขาเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็โดยที่เขาอยู่ข้างนอก และพวกมึงไปแหกปากโวยวายไปเห่าไปหอนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย แล้วจะให้ความยุติธรรมเขาได้ไงครับ ไม่ใช่ว่าแค่วันสองวันนี่ครับ นายกทักษิณโดนมาตั้งแต่ปฏิวัติรัฐประหารโดนตั้งแต่ก้าวแรกเดินทางออกนอกประเทศไปครับ โดนก่อนนั้นด้วยซ้ำไปกับพันธมิตรเอามาด่าทุกวี่ทุกวัน ว่า1 2 3เป็นยังไง ด่าสักคนดีเป็นคนชั่วเลย นี่คือบริบทที่ผมออกมาพูดวันนี้ครับพรรคประชาชนเองครับแต่ละตัวแต่ละตัว เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย เรื่องเอกสิทธิ์สสนี่ก็มาเป็นใหญ่ แต่พวกมึงนี่ก็ลากเขาไปพูดในสภาผู้แทนราษฎรโดยที่ตัวบุคคลที่พวกมึงพูดถึงน่ะมันอยู่ข้างนอก มันยุติธรรมเหรอ มันเป็นธรรมต่อสังคมเหรอครับ ก็ยังว่านะครับ พวกมึงไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอยู่แล้วครับแหกกฎอยู่ตลอดเวลา ทำตามกฎเข้าไม่ได้หรอก เพราะพวกมึงเนี่ยพวกรั้นไง กติกาไม่มีครับ ทั้งที่กติกามันมีอยู่ แต่พวกมึงไม่เอาครับ เวลาพูดเขาพูดอยู่แล้วครับ เวลาคัดค้านเวลาเขาประท้วงเขาก็บอกอยู่แล้วครับอย่าเอาคนนอกมาพูดครับ อย่าแหกโวยวายอย่าแหกปากโวยวายกันแล้วกันถ้าโดนฟ้องมาครับ จริงๆครับ ถ้าเอาเขาไปว่าสาดเสียเทเสียในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเขาฟ้องครับอย่าแหกปากโวยวายครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้พูดครับ ถึงคุณจะถอดญัตติออกมา ถอดชื่อออกมาครับ คุณไปพูดในสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นเอกสิทธิ์ของคุณครับ แต่ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองครับ สภาจะไม่รับผิดชอบ จริงอยู่ครับ ในการพูดแต่ละครั้งแต่ละคำมันก็หยิบยกมานั่นแหละ แต่โอกาสในการที่จะชี้แจงเนี่ยเขาจะชี้แจงยังไงครับ ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยครับ หรือมึงคิดว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ใช่คนไทยเหรอ ไม่เคยโดนกระทำมาก่อนเลย ถึงเวลาเนี่ยพวกมึงจะมาเล่นกันในสภาเขาเรียกว่าเล่นนอกเกมเลยครับ เหมือน เอามือไขว้หลังแล้วชกเขาอยู่ข้างเดียว เอาพลาสเตอร์ปิดปากด้วยเอาเทปปิดปากด้วยครับ อย่างนี้ยุติธรรมเหรอครับอย่างนี้ลูกผู้ชายเหรอครับ ไอ้นี่หน้าตัวเมียครับ ควรที่จะเอาผ้าถุงไปใส่ด้วยซ้ำไป ความเป็นอยู่ของบ้านเมืองตอนนี้ เขาพยายามที่จะทำดีให้กับประเทศชาติครับ แต่มีพวกอุบาทอย่างพวกมึงเนี่ยครับอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร คิดว่าตัวเองมีตำแหน่ง มีหน้าที่ ต้องดูด้วยบริบทว่าไอ้คนภายนอกเอาไปเล่นปุยี่ปุยำเนี่ยครับ เขามีสิทธิ์ที่จะมาโต้แย้งกับพวกมึงหรือเปล่าครับ ถ้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎร นั่นผมจะไม่พูดสักคำเลยครับ แต่นี่เขาอยู่นอกสภา ไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้นะครับอยู่ข้างนอกก็พูด สื่อต่างๆพวกมึงด่าอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยครับ มันยิ่งกว่าในสภาผู้แทนราษฎรอีกครับ อย่างนี้ผมพูดตรงๆว่าไอ้พวกมึงเนี่ยหน้าตัวเมีย ระยำมากครับ การที่จะ รังแกใครสักคนครับ การที่จะด่าว่าใครสักคนเนี่ยครับให้เขาออกมาต่อสู้ได้สิครับ ให้เขามาแก้ตัวได้สิครับ ความยุติธรรมมันถึงจะเกิดขึ้นครับ ศาลเขายังให้แก้ตัวเลย แต่พวกมึงเนี่ยครับ เอาเขาไปพูดอยู่ฝ่ายเดียว เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรบริบทอย่างนี้แหละครับ ที่ประธานสภาเขาบอกว่าถอดออก แต่เรื่องการที่จะเอาไปพูดไปกระแนะกระแหนเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับว่าไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าปากหมา ไม่เห็นเคยดีหรอกครับ มีแต่คนชั่ว ในสายตาของเขาครับ โกหกพกลมไปเรื่อยครับ สร้างอีเวนต์ไปเรื่อยๆ ทำให้สังคมเนี่ยมองว่าไอ้คนที่เขาว่าเนี่ยฮะ เรามองเลยตอนนี้ แทบจะไม่มี อะไรที่จะมาอภิปรายเลยครับ ถ้าจะมาเล่นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวเนี่ยครับ ผมบอกหลายทีแล้วครับจี้เข้าไปที่สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภากำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ ไหนบอกว่า รักความถูกต้องไง รักในความยุติธรรมไง เนี่ยเขาโกงกันให้เห็นเนี่ย แต่มึงเสือกไม่พูดมึงเสือกอย่าไม่จับประเด็นพวกนี้มาพูดครับตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนเขาเห็นได้ว่าไอ้มันโกงกันยังไงทำยังไงครับ มันสามารถพูดได้ในสภาผู้แทนราษฎรครับเพราะว่ามันเป็นการบริหารประเทศ หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ครับ เราจะร่วมไม้ร่วมมือกันยังไงครับ เขาดูในสภาผู้แทนราษฎรเขาจะตบมือให้พวกคุณด้วย แต่นี่ครับจะเอาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมาตีแผ่ในสภาผู้แทนราษฎร ยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเลยครับ ดูเจตนาและพี่น้องประชาชนก็เห็นว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรต้องการที่จะฟื้นความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้ลืมหูลืมตาได้ครับ แต่พวกมึงไม่ทำอะไรครับอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรครับ สร้างอีเวนต์สร้างวาทกรรม ด่าเขาอยู่ทุกวี่ทุกวัน เขาไม่ได้ห้ามนะ หลายคนครับ สื่อของพรรคประชาชนเองครับต้องบอกสื่อพรรคประชาชนครับที่แดกส้มเข้าไปนะครับหลายตัว ก็ว่าเขาอยู่ทุกวัน เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่กรณีอย่างนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยครับ เวลาตำรวจไซเบอร์ไปจับบอกว่าเขาปิดปากครับเขาปิดปากตรงไหนล่ะครับ ถ้าเป็นผมนะด่าผมอย่างนี้นะ ผมตีนยัดปากด้วยครับผมไม่ได้เอาด่าผมไม่เอาคดีอย่างเดียวครับ เขาโดนกระทำมาตลอด แต่แปลกครับ มาถึงเวลานี้ครับ อยากเด่นอยากดังอยากเป็นรัฐบาล ทั้งที่ความสามารถตัวเองนะครับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พอมีเรื่องออกอย่างนี้ออกมาครับ หาว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้ง แต่ไม่มองนะว่าเขาโดนอะไรมาบ้างครับ กว่ามึงจะมาโดนนี่ครับเขาโดนมากี่ครั้งกี่หนแล้ว กี่คดีแล้ว สารพัดครับ ที่ออกมาครับ ที่โดนนี่ตัวเองทำทั้งนั้นครับ สุดแท้แต่จะคิดไปครับ ทำเป็นปากเก่ง เอาเถอะนะ ครับจะถึงเวลาครับมันจะปากไม่ได้ครับอีกไม่นานแล้วครับ ผมว่าไอ้ตัวกันนี่ครับ44 สสนี่ครับ ไม่น่าจะพลาดไอ้พวกนี้ครับหงายท้องแน่นอน รับรองได้ครับไม่รอด ถ้ารอดได้นี่ก็ถือว่าฟ้าดินนี่ครับ มันเกิดวิอาเพศแล้วล่ะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ทำเป็นครั้งสุดท้ายนะมั้งในชีวิตครับ ไม่น่าจะอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วมั้ง ต้องให้ความยุติธรรมเขาด้วยครับ คนที่มันปล้นบ้านปล้นเมือง คนที่มันทำความเสื่อมเสียให้กับ ประเทศตอนนี้ครับ มันเยอะแยะครับลอยตัวหมดเลยครับ คนที่ทำให้บ้านเมืองชิบหายอยู่ตอนนี้ครับลอยตัวหมดเลย ไม่ขุดออกมาพูดแล้วครับ ไอ้คนที่จะมาฟื้นคนที่จะมาแก้เสือกโดนด่า เห็นไหมฮะเขาจะทำอะไรก็ค้านทำอะไรก็ค้านครับ มันผิดตรงไหนครับ ผมมีโอกาสนั่งฟัง เวทีที่หน้าทำเนียบ นิดเดียวครับ กองทัพธรรมเขาบอกว่าเขาเรียนจบปริญญาโทในลาสเวกัส ในอเมริกา เขาไปดูครับ ที่ลาสเวกัสเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเล่นนะเขาไม่ไปดูครับ แค่นี้ครับ ผมบอกว่าการจับคำพูดนะครับ ผมไม่แพ้ใครหรอก เขาบอกเขาอยากไปเที่ยวดู ก็เช่นเดียวครับ เมืองไทยที่เขาตั้ง Entertainment Complex นี่เขาก็อยากให้นักท่องเที่ยวไปดูครับ มึงยังอยากไปดูเลยครับ ขนาดมึงบอกว่ามึงเป็นกองทัพธรรมมึงยังอยากไปดูเลยครับ เล่นไม่เล่นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่มึงอยากไปดู เขาบอกว่าคำพูดของพวกมึงเนี่ยฆ่ากันเองครับฆ่าตัวมึงเองครับ ทำเป็นหัวเราะต่อกระซิกครับ บอกไปจบปริญญาโทมาจากต่างประเทศ ไปลาสเวกัสมาครับไปดู เขาก็อยากไปดูครับ นักท่องเที่ยวเขาก็อยากไปดูเหมือนกันครับ เล่นไม่เล่นอีกอย่างหนึ่งครับ แต่พวกมึงตาหน้าบอกว่าคนที่ไป เข้าไปใน Entertainment Complex นี่ครับ จะไปเล่นการพนันอย่างเดียวครับ นั่น เป็นการใส่ร้ายเขาไหมล่ะครับ ขนาดมึงยังอยากไปดูเลย และคนอื่นเขาไม่อยากไปดูเหรอ ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่ประเภทแบบนี้ครับ ผมซัดตรงๆ ข้อมูลแบบนี้ครับ ข้อมูลดิบๆแบบนี้ที่พวกมึงพูดกันนี่แหละครับ เชื่อไหมล่ะวะ ถ้ามันเกิดขึ้นภายในประเทศไทยแล้วครับ น้ำหน้าอย่างพวกมึงที่เห่ากันเยอะๆๆหน้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยครับที่ต่อต้านรัฐบาลไม่ให้เขาทำนู่นทำนี่เนี่ยครับ พวกมึงแหละ ที่จะไปก่อนครับ Entertainment Complex ครับ เอานายทุนจากต่างประเทศมาสร้าง ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรของไทยเลยครับ ใช้แต่พื้นที่ แลนด์บริดจ์ก็เอางบประมาณจากต่างประเทศครับ เอามาลงทุนการก่อสร้างได้บริษัทก่อสร้างในไทย แรงงานจากไทย แรงงานที่เข้าไปอยู่ในแลนด์บริดจ์นั่นครับ และประเทศไทยไม่ได้ตรงไหนครับ และพวกมึงมีปัญญาที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ค้านอย่างเดียว เวลาเขาคิดแล้วครับ โครงการต่างๆ คิดแล้ว มันได้ครับ เห็นไหมครับ อดีตพรรคไทยรักไทยเคยทำครับ ไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านพวกนี้ครับ ก็สานต่อมานะครับ แต่ก่อนก็ค้านกันจัง รัฐบาลรัฐประหารไปแท้ๆยังยกเลิกไม่ได้ครับ นี่คือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับไง ถ้างั้นพวกมึงยกเลิกไปแล้ว ถึงได้บอกว่า ถ้าจะเป็นนักต่อสู้จริงๆครับ อย่าเอาเปรียบคนครับ เพราะว่าเขาเคยโดนกระทำมาแล้วครับ ผมว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับ ออกมาเอะอะโวยวายแล้วครับ นี่เป็นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ ผมก็ยอมใจแกเหลือเกินว่าแกนิ่ง และแกไม่ออกมาตอบโต้ครับ ก็ได้อย่างพวกผมนี่แหละครับ เห็นว่าความไม่เป็นธรรมต่อท่านเนี่ยครับ ออกมาพูดครับ โดยที่ผมก็ไม่ได้อะไรจากท่านหรอก แต่เห็นการกระทำครับ เห็นการถูกกระทำของไอ้พวกสารเลวพวกนี้ครับทำกับท่าน ถึงได้ออกมาพูดครับ เป็นเกราะกำบังไม่เล็กก็ ไม่ ใหญ่ครับ แต่ก็อย่างน้อยครับ ได้แสดงความรู้สึกต่างๆที่พี่น้องประชาชนนี่ครับ เขารักในตัวท่าน ว่ามันมีไอ้พวกนี้ครับ ที่คอยจะทำลายที่คอยจะใส่ร้ายครับ ทั้งนั้นที่ท่านมีเจตนาดีครับ เพราะพวกนี้ก็เป็นขาประจำอยู่แล้วครับเขาทำอะไรไม่ดีสักเรื่อง ไม่ดีสักอย่างครับ เพราะมันมีอคติอยู่แล้วครับ ก็จะคอยดูครับว่า ถ้าไม่ถอดจริงๆครับ ถ้ามีการยื่นญัตตินี้เข้าไปครับ อย่าออกมาโวยวายนะครับ ถ้าออกมาโวยวายนะฮะ ถ้ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นครับ ออกมาโอดครวญนะครับ เชื่อเถอะ เรารอเหยียบซ้ำอยู่แล้วครับ เรารอหัวเราะอยู่แล้วว่า ไอ้น้ำหน้าอย่างพวกมึงนี่ครับ จะไปได้สักกี่ยกกี่น้ำครับ ขอบคุณครับ